ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่องญาณใน กรอบขอบข่ายต่างๆแล้วก็ชื่อที่แตกต่างกันออกไป ตามปกติแล้วเราจะพูดถึงสิ่งที่มันเกิดผุดขึ้นภายในใจ ผ่านการปฏิบัติพัฒนาจิตจนมีความสงบแล้วญาณเกิดผุดขึ้นภายในใจ ก็เป็นความรู้ที่พิเศษ เพราะว่าทำหน้าที่ขจัดกิเลสออกไปได้ แต่ในขณะเดียวกันระดับที่ลดหลั่นลงมาเนี่ยคนเราก็ต้องมีญาณอยู่ระดับหนึ่ง วันก่อนก็ได้พูดถึงปัญญาที่แตกฉานในอรรถปัญญาที่แตกฉานในธรรม ตรงนี้ที่จริงเป็นถ้าสมบูรณ์เนี่ยมันก็เรียกปฏิสัมภิทาสี่นะ และเราอาจจะไปเจอในพวกสัพปริสธรรม ถึงธรรมะที่เรียนกันระดับนักธรรมชั้นปรีทั่วๆไปนักเรียนก็เรียนกันอยู่เนี่ย ข้อต่อไปก็เรียกว่านิรุตติปฏิสัมภิทาญาณ ปัญญาแตกฉานในนิรุตตินิรุตติก็คือภาษานะฮะ เราเห็นว่าภาษาในมนุษย์เราถ้า แตกฉานในภาษาได้มาก มันก็มีโอกาสได้มาก หรือถ้าเราเก่งภาษาอย่างเนี้ยอย่างคนรุ่นใหม่ต่อไปเนี่ย อย่างน้อยที่สุดเนี่ยได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาคอมพิวเตอร์ได้เนี่ย ก็จะเก่งจะสามารถติดต่อสามารถจะคุยกันในทางอินเทอร์เน็ตได้สามารถซักถามสอบถาม ตลอดถึงสั่งของสั่งสินค้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้มันจะมีส่วนเข้ามามาก แต่ถ้าเราเกิดมีปัญหาขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง เช่นเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ จะไปต่างประเทศมันก็อึดอัด จะต้องมีล่ามมีอะไรก็วุ่นวายเหลือเกินรู้สึกว่าเป็นภาระแก่คนอื่นมาก แต่แน่นอนแหละคนเราไปแตกฉานทุกภาษาก็ไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดในภาษาของตัวเองเนี่ย ภาษาตัวเองจะต้องแตกฉานมากพอแล้วก็เป็นพระเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจในภาษาบาลี แตกฉานพอสมควรนะฮะ ถึงแม้จะไม่เป็นนักปราชญ์ทางภาษาทางนิรุตติศาสตร์จริงๆมันก็หายากนะ เราจะเห็นว่าการใช้ภาษาที่สละสลวยไพเราะน่าฟังเนี่ย มันมีไม่มากหรอกคน เพราะมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องแตกฉานจริงๆ ก็คล้ายๆกับการใช้ภาษาของสุนทรภู่เนี่ยเราจะเห็นว่า มันเคลื่อนไหวได้มันเป็นภาพที่น่าตื่นเต้น แล้วเราอ่านแล้วเนี่ยเราถูกดึงเข้าสู่ไอ้จินตนาการตรงนั้น ดึงเข้าสู่บรรยากาศ ซึ่งเราหาคำกรอนในลักษณะนี้ได้ยากนะ ตามปกติแล้วมันก็แข็งไปนะมัน ไม่เกิด แรงบันดาลใจที่ว่าคล้ายๆกับเราไปยืนดูอยู่ด้วยไปเห็นบรรยากาศเป็นภาพสามารถที่ถ้าเราเขียนเป็นในสเก็ตออกมาได้ หรือว่าพวกโครงโลกนิตอะไรก็มีลักษณะอย่างนี้ จึงมีโครงหลายๆบทที่ พออ่านจบเนี่ยมันสเก็ตภาพได้ เช่นนาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบ่อธรรมเดโชช่ำช้า พิษน้อยหญิงยโสแมลงป่องชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีอย่างเงี้ยสเก็ตภาพได้เลย หรือว่าเหมือนกับเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยบัดเดี๋ยวเสียงเงงงังวังเวงแว่วสะดุ้งแล้วเหลียวแลจะแง่หาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปนั่งอย่างบรรพตและสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์เป็นแสนสุดลึกล้ำและกำหนดตะวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดมาหนึ่งในน้ำใจคนว่าไปเรื่อยมนุษย์นี้ที่รักสองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลเราเห็นเป็นภาพ มันแสดงว่าเก่งมาก การใช้ภาษาในใช้ภาษาได้ดีมากๆมันก็เหมือนกับที่เขาเล่าถึงโครงสีปราดที่ว่า พวกสนมในวังก็เตรียมคำโครงเอาไว้เพื่อจะต้องการเล่นงานสีปราดให้จำนน ก็เสนอตัวนอหมดเลย พอเจอหน้าปั๊บเข้ามาเนี่ย ด้นโครงกันมาเลยไม่ใช่ด้นที่จริงก็ท่องมาแล้ว นกน้อยนอนแนบน้ำในนาสีปราดตอบทันทีเลยตมเตอะติดเต็นตาตื่นเต้น เขานอล้วนท่านก็ตอล้วนนะฮะ พวกนี้ไม่ได้คิดบาทที่สามไว้ ถือไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบได้ เลยก็กลายเป็นโครงที่เหลืออยู่สองบาท บาทที่สามกับที่สี่ไม่มี นั้นแสดงถึงการใช้ภาษาที่ใช้ได้เก่งแล้วมันตื่นเต้น มันเหมือนกับอะไรล่ะ เหมือนกับ สุนทรภู่ก็ใช้สระอีน สระอีนในเรื่องพระอภัยเนี่ยใช้ทั้งสองแห่ง ก็ถือว่าเก่ง เก่งมากๆเพราะว่าสระอินในภาษาไทยมันมีอยู่แค่สี่คำนั่นเองแล้วก็สุนทรภู่ก็ใช้ได้ เอาไว้ใช้ได้อยู่สองแห่ง ก็ตอนที่พระอภัยมณีหนี นางผีเสื้อสมุทรตอนเรือแตกนาทีหนึ่งแล้วก็ตอนเนี้ยตอนที่ไป สุสาครไปเห็นฤาษีชีเปลือยเนี่ย หนวดถึงเขาเคราถึงนมผมถึงตีนมาแจกกินเทศไทยก็ใช้ทีนี่ คือเราจะเห็นว่า เป็นความแหลมคม แล้วก็ภาษาเนี่ยมาร้อยกรองก็ได้สละสลวยไพเราะ ประสบความสำเร็จอย่างสูง ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์นะฮะเป็นบรมครูทางกลอนเลย เวลาเราอ่านในที่อื่นบางทีเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างคำกลอนที่โครงที่ว่าวันก่อน คือมันไพเราะแต่ว่ามันไพเราะสำหรับคนที่มีความสนใจในเรื่องชีวิตเรื่องศาสนา ที่บอกว่ายศได้ลาภหาไปไม่ได้แน่มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนก็ยังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกสนานจะมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามามันเกิดเป็นภาพเหมือนกัน ภาพเหมือนกันที่ไพเราะมากก็ถือว่าไพเราะมาก คืออ่านทีเดียวจำได้เลย แล้วเราก็สืบหาคนเขียนว่าคือใครเนี่ยยังหาไม่เจอ มีคนก็บอกว่าเป็นพระรูปหนึ่งอยู่วัดสุทัศน์ เป็นพระออกธุดงค์จาริกธรรมกรรมฐานอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครเท่าไหร่ แต่ท่านก็เขียนไว้ ก็จำทรงกันมาก็ลากไปให้ของ หลวงพ่อพุทธทาสบ้างศาสนาโสพลแจมบ้างที่จริงไม่ใช่อ่ะ นั่นเป็นของใครแต่ต้องเป็นพระนะ ต้องเป็นพระแล้วต้องเจริญกรรมฐานมา มันเป็นภาษาใจมันไม่ใช่ภาษาทางวิชาการเป็นภาษาใจ ก็แสดงว่าท่านก็ต้องเห็นธรรมะ แล้วก็พูดออกมา อันนี้ก็คือภาษาได้ก็สละสลวย ข้อต่อไปนั้นเป็นเรียกว่าญาณวิวัตญาณ ปัญญาในความว่างเปล่าในความหลีกไปด้วยญาณ หมายความว่าปรีชาญาณอย่างรู้พิจารณาในแนวของสุญญตาแนวของอนัตตาหรือแนวของสุญญตาเนี่ย แล้วก็เห็นว่าโลกไม่มีอะไร อย่างที่พระเจ้ารับสั่งแก่ท่านโมคคราช ว่าดูก่อนโมคคราชเธอจงมองโลกนี้เป็นของว่างแล้วก็ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความรู้สึกว่าเป็นเราหรือเป็นของเราหรือเป็นตัวตนของเราออกไปเนี่ย ถอนไปได้แล้วมัจจุราชก็จะตามไม่ทัน ที่จะหลุดพ้นจากอำนาจของความตาย พระโมคคัลราชฟังแล้วพิจารณาตามก็บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ไป เพราะในนี้ก็คือเกิดขึ้นจากการเจริญอนัตตานุปัสสนา หรือเป็นความเป็นอนัตตาในสิ่งที่เป็นทุกข์ ก็เรียกว่าทุกเขอนัตตสัญญา คือการกำหนดหมายเห็นความไม่ใช่ตัวใช่ตนในสิ่งที่เป็นทุกข์ก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเอง และในที่สุดมันก็เห็นว่าไม่มีอะไรที่ เป็นของเราเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเรา แล้วก็จะเกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดทายถอนจิตออกไปจากเรื่องเหล่านั้น ข้อต่อไปเรียกว่าวิโมกโมกขวิวัตญาณ เป็นปัญญาในความสลัดออกและก็หลีกไปแห่งจิตด้วยวิโมกข์อันนี้ก็พ้นไปเลยนะฮะ หมายความว่าเป็นจิตที่หลุดพ้นจากอำนาจกิเลส ถ้าเราดูตรงนี้มันก็เหมือนกับที่ทรงแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์นะฮะในช่วงตอนสุดท้ายแล้วก็ประสูติเหล่านี้จะปรากฏเยอะ พอดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เมื่อเบื่อหน่ายก็จะคลายกำหนัดพอคลายกำหนัดจิตก็พ้นตรงเนี้ย มันพิจารณาเห็นแล้วก็จิตก็พ้น ก็กลายเป็นวิโมกข์ แล้วข้อต่อไปก็เรียกว่าสัจจะวิวัตญาณ ปัญญาในความหลีกไปด้วยสัจจะ หมายความว่าเมื่อมองเห็นเข้าถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้น ไม่ควรแก่การที่จะเกี่ยวเกาะที่จะยึดติดที่จะผูกพันที่จะอาโหยหาอะไรแล้วเนี่ย ก็ทำตนสลัดออกคือหลีกไปจากสถานที่นั้น ฉันยกตัวอย่างท่าน พระเถระรูปหนึ่ง ชื่อเนี่ยคงไม่ใช่ชื่อนั้นแล้วนะ ท่านชื่อว่าจิตตหัตถกะ คือหมายความว่าประพฤติตัวเองไปตามใจตัวเองไงใจคิดยังไงก็ทำไปเรื่อยๆท่านเที่ยวบวชเที่ยวสึกอยู่เนี่ย7 ครั้งนะบวช7 ครั้งสึก7 ครั้ง ความคิดในการบวชก็คือว่าบวชเป็นพระนี่ก็สบายดี ไม่ต้องทำมาหากินอะไร แล้วก็บวช พอบวชแล้วก็ไม่ได้เห็นเป็นความสบายหรอกแต่ว่าเห็นว่า มันก็เป็นชีวิตอิสระก็ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ระเบียบวินัยดีอยู่ แต่พอถึงจุดหนึ่งก็คิดถึงเมียก็สึก ไปสึกไปทำงานเหนื่อยกับเมียบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรต่ออะไรบ้างก็บวช บวชบวชสึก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 บวชบวชอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ย ภรรยามีท้องแล้วก็ท้องแก่ขึ้น แล้วตัวเองก็ไปทำนานะฮะกลับมา ที่บ้านเพื่อจะมาเอาผ้า จะไปอาบน้ำอะไรเนี่ยนะ แล้วเข้าไปถึงไม่เจอภรรยากำลังนอนหลับ แล้วผ้าผ่อนก็หลุดลุ่ย ก็กำลังท้องแก่นะฮะท่านก็ยืนกรนกรนด้วยน้ำลายไหลโดยก็ยืนพิจารณาอะไร พิจารณาจนเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนความปฏิกูลของสัตว์สังขารทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันญาณความรู้ต่างๆที่เก็บสะสมมาเนี่ยมันก็เกิด เจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบันได้ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ หันหลังกลับออกไปบวชเลยทีนี้ แม่ยายสงสัยท่าทางลูกเขยแปลกไป ก็เลยก็เข้ามาดูเห็นลูกสาวนอนอยู่ ไม่เรียบร้อยอย่างนั้นก็ปลุกขึ้นมาแล้วก็ตำหนิ ลูกสาวบอกโอ้ยแม่อย่าไปสนใจไม่กี่วันก็สึกอีกละ สึกมากี่ครั้งแล้ว แม่ผัวก็บอกเฮ้ยท่าทางไม่เอาไม่สึกนะทีนี้ท่าทางแปลกนะ แล้วไม่สึกจริงไงนะฮะในสุดท่านบวชไม่กี่วันท่านเดินไปเนี่ยพิจารณาไปเรื่อยก็บรรลุมรรคผลไปแล้วก็บวชไม่กี่วันก็เป็นพระอรหันต์ แล้วไม่สึก นี่คือหมายความมาหลีกไปเพราะเห็นความจริงของชีวิต แล้วถ้าเราเข้าถึงความจริงของชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรที่น่ายึดมั่นถือมั่นหรอก ในโลกนี้แต่ว่าก็โลกก็คือโลกนะฮะโลกก็คือโลกมันก็ ทำยังไงว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตรงนี้นะ อย่างที่บอกว่าปัญหาในบ้านในเมืองเรา ปัญหาคุณภาพประชากรที่เราพูดถึงโง่จนเจ็บขาดการวางแผนครอบครัว ไม่เป็นปัญหาหลัก และเป็นปัญหาจะต้องแก้ และถ้าคนเหล่านั้นมีจิตวิญญาณของคนใฝ่รู้ขึ้นมาในยุคสมัยวิชาการก้าวหน้าอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนอะไร เพราะสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยคุณเก่งอะไรสักอย่างเนี่ยคุณก็เลี้ยงตัวได้แล้ว คุณทำขนมให้เก่งสักอย่างสองอย่างเนี่ยคุณก็เลี้ยงตัวได้แล้วขายขนมกินได้แล้วเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว หรือทำงานอะไรเนี่ยคือให้มันรู้อะไรให้กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดมันทำได้แล้ว เพราะปัญหาสำคัญว่าเราแก้เรื่องความไม่ขยันได้ไหมที่จริงก็คือความเกียจคร้าน แต่ไม่กล้าพูดกันนักการเมืองยังไม่กล้าพูดนะฮะกลัวจะเสียคะแนน ไม่ยอมเผชิญหน้าความจริงว่าคนของเรามีเยอะเกียจคร้านเนี่ย แม้ในวัดในวานี่เยอะไปพระเกียจคร้านเนี่ย ก็ต้องยอมรับความจริง แล้วคุณตกเป็นทาสอบายมุขไป ตกเป็นทาสสิ่งเสพติดไหมคุณเล่นการพนันไหมอะไรเนี่ย ปัญหาตรงนี้มองให้เห็นความจริงดูตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้แล้วก็ใช้ตัวเองให้เป็น แล้วก็แก้ปัญหาได้ แต่ไม่ใช่ว่าอะไรก็โยนในรัฐบาลอะไรก็ช่วยกัน หนาวทุกปีเรียกร้องบริจาคผ้ากันหนาวถามว่าปีที่แล้วมันหายไปไหน ผ้าอะไรที่ห่มอะไรปีเดียวขาดหมด ก็ห่มกันเป็นสิบสิบปียังไม่ขาดเลย อาม่าเคยไปที่จังหวัดเลย ไปพักนะที่วัดแห่งหนึ่ง อ๋อเขาเล่นสต็อกกันอย่างนี้เอง ห้องทั้งห้องนี่มีแต่ผ้านวมนะ ผ้านวมไปสิบสิบผืนเนี่ยกองผ้าเนินเดินทึกเลย แล้วคู่ใช้แล้วทั้งนั้นนะ อันนี้คือแสดงให้เห็นว่า ถ้าเราขาดสำนึกเนี่ยเราแก้ไม่ได้หรอกปัญหาเนี่ย คนต้องสำนึกเองแล้วแก้ไขที่ตัวเอง เห็นความจริงตรงนี้ว่าปัญหานี้มันซ้ำซากไหม อุทกภัย วาตภัยเนี่ยว่าไปอย่างหนึ่ง แต่หนาวเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยมันหนาวธรรมชาติเลย เราก็ต้องเตรียมตัวไว้พร้อม หรือบางครั้งบางคราวอย่างเงี้ยเคยไปพูดที่ปากใต้เนี่ย ไปเห็นก็น้ำท่วมบ่อยบอกว่าโยม น้ำท่วมอย่างเงี้ยทำไมต้องสร้างบ้านติดดินอย่างเงี้ย ยกให้มันพ้นน้ำที่เคยท่วมได้ไหมล่ะ หรือถ้าไม่ยกมันก็ชั้นที่สองเนี่ยมันต้องสูง ข้างล่างอย่าให้มีของมากของเท่าที่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็พอฝนตกก็สามารถขนขึ้นเก็บข้างบนได้แล้วก็มั่นใจว่าน้ำไม่ท่วมถึงชั้นบนเนี่ย ปัญหามันแก้ได้เยอะเลย เราจะเห็นว่าสัจจะตรงนี้สัจจะธรรมดาธรรมดาในสังคมเนี่ยปัญหาซ้ำๆซากๆเนี่ย แต่เราก็ไม่พยายามใช้เหตุผลไม่พยายามใช้ความคิด การตัดไม้ทำลายป่าหรือการจับสัตว์ในฤดูวางไข่ อยากกินไข่ปลาต้องการจะกินไข่ปลาอะไรต่ออะไรกันเนี่ย เป็นความคิดที่น่าเกลียด เห็นแก่ปากแก่ท้องเกินไปไม่มีเมตตาจิตต่อเพื่อนร่วมโลกแล้วก็อย่างยิ่งเนี่ยเราแม้แต่ไม่มองที่สัตว์เนี่ยมองที่ความเป็นทรัพยากร ทรัพยากรของโลกที่ต้องบริโภคใช้สอยร่วมกัน มันมนุษย์มันต้องคิดเยอะเลย ให้เข้าถึงความจริงสักระดับหนึ่ง เราไม่ยอมเผชิญหน้าความจริง แล้วในสุดเราก็แก้ไขไม่ได้ แต่นี้เป็นระดับญาณนะพูดถึงระดับญาณแต่อย่าลืมว่าที่จริงระดับปัญญาเป็นเครื่องมือในการพิจารณาก็ทำได้ ปัญญาในการแสดงฤทธิ์ต่างๆก็เรียกว่าอิทธิวิทยาน อันนี้เป็นตัวผลเลยนะฮะ ฤทธิ์เนี่ยแปลว่าความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนอะไรอะที่จริงมันแปลว่าความสำเร็จ เช่นวิชาการทั้งหลายที่ปรากฏในโลกเนี่ยนะคนทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งอย่างอัศจรรย์เนี่ยก็ถือว่าฤทธิ์ทั้งนั้นนะ นกบินได้ในอากาศเนี่ยก็เป็นฤทธิ์โดยกำเนิดของมันเป็นความสำเร็จโดยกำเนิดของมัน คือไม่ต้องไปถามนะฮะว่า ทำไมนก จึงบินได้เราบอกว่ามันมีปีก มันก็จะเป็นปัญหาทันทีว่าไอ้นกกระจอกเทศมีปีกทำไมจึงบินไม่ได้ มันไม่ใช่เหตุผล แต่เหตุผลนั่นคือกำเนิดมันเป็นอย่างนั้นมันบินได้ ทำไมกบจำศีลได้ตั้งนานไม่กินข้าวเป็นความสำเร็จโดยกำเนิดเขา ทำไมไส้เดือนอยู่ในดินอยู่ได้ทำไมปลาบางชนิดอยู่ใต้ทะเลโดยไม่โผล่ขึ้นมาหายใจอยู่ได้ นั่นคือฤทธิ์เป็นความสำเร็จโดยกำเนิดเขา ทีนี้ฤทธิ์ตรงนี้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยสามารถแสดงได้ เขาเรียกอิทธิวิธิถ้าแสดงด้วยตัวเนี่ยเขาเรียกอิทธิวิธิ ถ้าแสดงด้วยจิตเนี่ยเขาเรียกว่ามโนมยิทธิ ถ้าเราไปสังเกต ในพระไตรปิฎกเนี่ย แต่ว่าท่านเองเนี่ยสำหรับพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเป็นธรรมดาของท่านอ่ะ มันเหมือนกับคนขึ้นเครื่องบินทุกวันเนี่ยเป็นธรรมดาเนี่ยดำเรือดำน้ำเนี่ยเป็นธรรมดาเนี่ย แต่ถามว่าคนเมื่อ100 ปีที่แล้วแกฟื้นขึ้นมาเนี่ย เราบอกเขาว่าตอนนี้นั่งคุยกับคนที่อเมริกาได้ แล้วก็สามารถจะส่งภาพมาจากส่วนต่างๆของโลกให้เราดูได้เนี่ย แกไม่เชื่อหรอ แล้วแม้แต่ทำให้แกเห็นแกก็จะหาโกหก เห็นไหมว่าสมาคมโลกแบนที่อังกฤษเนี่ยยังหาว่าอเมริกาลวงโลกอยู่นี่ส่งยานอพอลโลไปลงดวงจันทร์อะไรต่าง นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ถ้าไม่รู้แล้วเนี่ย มันทำไม่ได้แต่ถ้ารู้แล้วเนี่ยมันก็เกิดทำได้ มันก็กลายเป็นธรรมดาของท่านเหล่านั้นอย่างพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย พระเจ้าต้องการจะสั่งงานอะไรพระสาวกเนี่ย สาวกอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่สักกี่โยชน์ก็ได้นะกำหนดพระทัยโมคคัลลานะจงมาโมคคัลลานะไปที่นั้นสารบุตรไปที่นั้น กำหนดในพระทัยเนี่ยรู้กันเนี่ยเหมือนโทรจิตเนี่ย เห็นไหมที่จริงถ้าเราพูดปัจจุบันคือโทรศัพท์ สั่งการได้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยโทรศัพท์สั่งข้ามโลกไปได้ สั่งทูตในส่วนต่างๆของโลกได้เลยเห็นไหม อันนั้นก็คือที่จริง โทรศัพท์เนี่ยมันก็ฤทธิ์เหมือนกัน แต่เพียงว่าเป็นวิชามยิทธิเป็นฤทธิ์ที่สำเร็จมาด้วยวิชาการ เรือดำน้ำเครื่องบินของขอดอะไรๆก็ทั้งหมดนั่นแหละแม้แต่พวกกรีฑาทั้งหลายที่เขาฝึก มันก็ฤทธิ์นะคือความสำเร็จ เพราะงั้นท่านเหล่านี้ท่านก็ฝึกมาทางจิตเพราะงั้นเป็นความสำเร็จ แล้วก็สามารถแสดงฤทธิ์ในโอกาสที่เหมาะที่ควรได้ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าถ้าไม่ได้ใช้ฤทธิ์เนี่ยใช้ฤทธิ์กำราบฤทธิ์หรือใช้ฤทธิ์ปราบฤทธิ์เนี่ย ปัญหาเยอะที่แก้ไม่ได้ เช่นสมมติว่าไม่ต้องเอาใครมากนะเอารุเวลากัสสปะซึ่งจะถือว่าเป็นประการใหญ่ที่ขัดขวางการเข้าสู่กรุงราชคฤห์เนี่ย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช้ฤทธิ์เนี่ยไปปราบท่านอุรุเวลากัสสปะไม่ได้หรอก เขาเรียกว่านานาปาฏิหาริยะเป็นนานาปาฏิหาริย์คืออิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ทรงใช้ทั้งหมดเนี่ย7ครั้งนับแล้วเนี่ยมัน 3,500 ครั้งเลยกัน ใช้ฤทธิ์นานมากมากที่สุดนานที่สุด เพื่อ กำราบท่านชฎิลบุราณชฎิลนี้ให้ได้ นั่นก็คือฤทธิ์นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เมื่อมันเป็นธรรมดาของพระอรหันต์ทั้งหลาย ธรรมดาของท่านได้พิญญาทั้งหลายแม้แต่อภิญญาที่เป็นโลกิยะเนี่ย แล้วก็โสตธาตุวิสุทธิญาณปัญญาอันหมดจดแห่งโสตธาตุ คือหูทิพย์นะฮะ หูทิพย์ก็คู่กับตาทิพย์ ที่วันก่อนที่ได้พูดถึงจักษุห้าเราพูดเรื่องตาเราไม่พูดเรื่องหูนะฮะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเวลากำหนดพวกนี้พวกได้ตั้งแต่อภิญญาห้าขึ้นไปเนี่ย เวลาสมมติว่าท่านต้องการฟังเนี่ยก็แบบเราฟังวิทยุเนี่ย เราต้องการฟังเนี่ยเราเปิดได้ แต่ว่ายามปกติเราก็ไม่ได้ยินหรอกเสียงทั่วไปหมดเลยเราไม่ได้ยิน แต่ถ้าเมื่อกำหนดจะฟังว่าใครพูดอะไรกันยังไงเนี่ยจะรู้แล้วจะไม่ไปฟังคำพูดที่เรื่องไร้สาระของใครหรอก เพราะว่าใจท่านบริสุทธิ์ เช่นว่าพระนั่งคุยกันเนี่ย พระเจ้าจะกำหนดด้วยพระโสตธาตุที่เป็นทิพย์ฟังดูว่าพระคุยเรื่องอะไรกัน ถ้าคุยเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวไม่เกิดสงสัยไม่เกิดขัดแย้งก็ปล่อยคุยไป ถ้าชักจะไม่ได้เรื่อง ชักจะขัดแย้งหรือชักจะสงสัยพระเจ้าจะทำทีเสด็จ เสด็จพระก็เห็นพระเจ้าเสด็จก็รู้กันนะฮะก็เตรียมอาสนะไว้พระเจ้าก็เสด็จแวะเข้าไปก็รับสั่งปรารภขึ้นนะฮะ คุยเรื่องอะไรการภิกษุอะไรล่ะเรื่องอะไรที่หยุดเนี่ยให้เล่าฟังสิบรรยากาศอบอุ่นนะครับพระพุทธเจ้าในบรรยากาศอบอุ่นมาก บรรยากาศเป็นกันเอง คือยังนึกถึงพระสมัยเนี้ยเป็นเจ้าน้ำเจ้าคุณกันบางทีเป็นเจ้าขุนมูลนาย เป็นเจ้าขุนมูลนายเข้าถึงยากเหลือเกิน ไม่อบอุ่นพระพุทธเจ้าจะอบอุ่นมากเลยแม้แต่เราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกนี่บางทีน้ำตาไหลนะ คือซาบซึ้งดื่มด่ำมากเลย ว่าอบอุ่นจริงๆเลยพระมหากรุณานี่เย็นเย็นคือ รู้สึกเย็นมาแม้แต่อ่านพระไตรปิฎกยังรู้สึกเย็นเลย บรรยากาศนี่ดี เขาเรียกว่าสุขฉายาคือร่มเงาที่ให้ความเยือกเย็นมา เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่จริงก็คือทิพโสตคือหูทิพนั่นเอง แล้วก็เจโตปริยานอันนี้เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ มันอยู่ในพวกปัญญา คือรู้ใจคนทายใจคนได้ปัญญาในการกำหนดรู้จิตของคนด้วยจิตของตนเอง คนนั้นมีราคะมีโทสะมีโมหะมีศรัทธาเป็นยังไงสติเป็นยังไงความเพียรเป็นยังไงปัญญาเป็นยังไงจะรู้หมด และจะแสดงธรรมะนี่สอดคล้องกับพื้นฐานของบุคคลเหล่านั้น นี่ก็คือญาณหรือปัญญาเราก็แล้วแต่จะเรียกส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกว่าญาณนะพวกเหล่านี้ ก็ นำสำรวจ เป็นการศึกษาให้เห็นถึงว่าเรื่องเดียวกันนี่แหละ เรื่องเดียวกัน เมื่อท่านไปจำแนกแสดงไว้ มันจะมีความพิสดาร แม้แต่คำคำเดียว ตรงนั้นอาจมันลึกเรียกคำพิโรคือลึกซึ้งดุจโสรู้ได้ยากรู้ได้ยากดูรานุโบโทรู้ได้ยากตามหลักการ ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี